สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ พบกับครูออนเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องมาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตราค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องของมาตราตัวสะกดอะไรบ้าง ลองไปฟังกันดูนะคะเด็กๆ เนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะในวันนี้ก็คือ 1. ความหมายของมาตราตัวสะกด 2. มาตราแม่กก 3. มาตราแม่กบ 4. มาตราแม่กล 5. มาตราแม่กด และสุดท้ายค่ะแบบฝึกหัดนั่นเอง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ มาตราแม่กก คือคำที่ผสมด้วยสระต่างๆ และมีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกด ออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดค่ะ เช่น สุนัข เมฆ ตัวเลข จักร เน็กไท โรค นาค วิหก ความสุข สามัคคี มาตราแม่กบค่ะ คือคำที่ผสมด้วยสระต่างๆ และมีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด ออกเสียงเหมือนบอสะกดค่ะ เช่น ฮูก ยีราฟ กราฟ ตะเกียบ โลภ โทรศัพท์ เคารพ รูปภาพ กราบ มาตราแม่กลค่ะ คือคำที่ผสมด้วยสระต่างๆ และมีนอหนู นอเนน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกด ออกเสียงเหมือนนอสะกดค่ะ เช่น ปลาวาฬ ทหาร เหรียญ ผลไม้ ปฏิทิน กุญชร ชลธาร สัญญาณ อาหาร มาตราแม่กด คือคำที่ผสมด้วยสระต่างๆ และมีดอเด็ก ดอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอมันตัก ถอฐาน ทอนางบุญโท ทอพุทธเท่า ตอเต่า ถอถุง ทอทั้งหาร ทอธง สอสารา สอฤษี สอเสือ เป็นตัวสะกด ออกเสียงเหมือนดอสะกดค่ะ เช่นคำว่า ครุฑ สมุดโน้ต อากาศ อัด โอรส สำเร็จ กระดาษ รสชาติ การ์ด เป็นยังไงคะเด็กๆ จบไปแล้วนะคะสำหรับมาตราตัวสะกดของเราทั้ง 4 มาตรา เด็กๆจำได้ไหมคะว่าหมายความว่าอย่างไรกันบ้าง ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูสรุปความรู้ให้เด็กๆฟังค่ะ มาตราตัวสะกดคือพยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังคำหรือพยางค์ในแม่กอกาทำให้แม่กอกามีตัวสะกดค่ะ ซึ่งเราสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือตัวสะกดตรงมาตรา และตัวสะกดไม่ตรงมาตราสำหรับเนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือตัวสะกดไม่ตรงมาตราค่ะ มีทั้งหมด 4 มาตราด้วยกันก็คือ มาตราแม่กก มาตราแม่กบ มาตราแม่กล แล้วก็มาตราแม่กดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ เด็กๆเข้าใจกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจ เราลองไปทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความรู้กันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มทำกันเลย ข้อที่ 1 ข้อใดเขียนสะกดคำไม่ถูกต้อง กอไก่ โรค ขอไข่ เลข คอควาย พักพวก เอ๊ะข้อนี้เด็กๆตอบอะไรกันนะ จะเหมือนกับคุณครูไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ คอควายนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะคำว่าพักพวกนะคะ เราต้องสะกดด้วยตัวคอควายไม่ใช่กอไก่ค่ะ ไปดูข้อที่ 2 กันนะคะเด็กๆ ข้อใดเขียนสะกดคำไม่ถูกต้องกอไก่ ยีราฟ ขอไข่ กราฟ คอควาย เคารพ ข้อนี้ครูให้เวลาคิดนะคะ หมดเวลาค่ะเด็กๆ ข้อนี้เด็กๆตอบอะไรกันเอ่ย ใช่แล้วค่ะกอไก่นั่นเอง ยีราฟ ยีราฟเราต้องสะกดด้วยตัวฟอฟันนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เราไปทำข้อที่ 3 กันนะคะ ข้อใดเขียนสะกดคำไม่ถูกต้องกอไก่เนน ขอไข่อากาศ คอควายกระดาษ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลย เอ๊ะข้อนี้เด็กๆตอบอะไรกันนะ ใช่แล้วค่ะ คอควายนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆคำว่ากระดาษ เราต้องสะกดด้วยตัวสอฤษีเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ เราไปดูข้อที่ 4 กันนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ข้อใดเขียนสะกดคำไม่ถูกต้องกอไก่ อาหาร ขอไข่ โอกาส คอควาย เชื้อโรค พร้อมแล้ว ลงมือกันเลยค่ะ ข้อนี้เด็กๆตอบอะไรกันเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ขอไข่นั่นเองคำว่าโอกาสนะคะ เราต้องสะกดด้วยตัวสอเสือค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ แล้วเราทำข้อสุดท้ายกันนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อใดเขียนสะกดคำไม่ถูกต้องกอไก่ นาค ขอไข่โกหก คอควาย วิหก คุณครูให้เวลานะคะ เอ๊ะข้อนี้เด็กๆจะตอบเหมือนคุณครูไหมคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆคำว่าวิหกนั่นเอง วิหกเราต้องสะกดด้วยตัวคอควายนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ5ข้อเด็กๆทำถูกกันกี่ข้อคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย